ว่า เอ็งขอโทษหม่ามี้ก่อน เอ็งอย่าทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ฮะ มานี่เลย ความมานี่ แป๊บหนึ่งเด้อ มา ฮะ มันกี่ครั้งแล้วเอ็งเนี่ย ฮะ ดูซิเอ็งทำอะไร ฮะ เอ็งทำอะไร เอ้า ไม่สำนึกผิด เอ้า เอ้า เออ บ่สำนึกผิดเสย ฮะ ดูซิ เดี๋ยวไม้อยู่ไหนแป๊บหนึ่งนะ
1 minute later.
ดูฝีมือเองสิ ว่า ฮะ จะทำอีกไหมเนี่ย ไม้เรียวนี่เอามาขู่นะ ฮะ จะทำอีกไหม ไป มาชมฝีมือ ฮะ นั่งลงสิ นั่งลง ว่านั่งลงดิ ฮะ นั่งลง ไม่
ไปไกลๆเลย มันบ่ได้ ขวดบ่ได้เฮ็ดแหม พี่กะทิน่ะทำ
ทุกอย่าง นั่งลงสำนึกผิดสิ สำนึกผิดสิ สำนึกผิดก่อน จะให้ไป สำนึกผิดก่อน สำนึกผิดเดี๋ยวนี้ ดูสิ จะถึงรากมันแล้วนะ ฮะ สำนึกผิดได้ไหมนี่ เออ เออ
ฮะ วุ่นวายกับหนูจริงๆ
ฮะ ฮะ โอ้ย มันไม่สำนึกผิดจริงๆตัวนี่ ฮะ เออ กัดขาอีก สรุปเอ็งไม่สำนึกใช่ไหมเนี่ย อดข้าวพรุ่งนี้ 1 ชั่วโมงอดข้าว
โอ้ย สบายมาก เรื่องจิ๊บจิ๊บ
โอ้ย ตีตูด ตีมัน ตีมัน มันไม่ได้สำนึกหรอก มันไม่ได้ย้านเลยสักนิด ใครมันทำ ข้าวโพดหรือข้าวคั่ว หืม โพด ไปไป พอ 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 โพด พอละ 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 ต้นไหนก็ตายหมด กล้วยก็ตายแล้ว
พวกเอ็งอย่าทำได้ไหม หม่ามี้หวงนะต้นนี้นะ หวงเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ รากก็จะไม่ให้เหลือ คอยดูโลด จำไว้นะหม่ามี้ ต้นไหนหวงๆนะ ชอบ
คั่ว ดูหน้ามันสิ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมลูก ขุดเสร็จแล้วเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมลูก พักผ่อนเยอะๆลูกนะ ไม่รู้ว่าหนูเหนื่อย น่ากลัว หยุด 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 จะกวาดพื้น โอ๊ย พักผ่อนเยอะๆนะ พรุ่งนี้จะได้ขุดลึกกว่าเดิม โอ๊ย พักผ่อนนะ โอ๊ย ไม้กวาดแชท โอ๊ย